เว้าซุมื้อซุมื้อเอาโลดเนาะ เนาะพญาทิพย์ เว้าซุมื้อซุมื้อ <laughs> จักสิได้จักสิเห็นจักสิฮู้ได้ส่ำใด <laughs> ผู้มาแต่ไกลๆนั่นน่ะ ละได้จักอย่างแล้วบ่ เออ ได้ก็ว่ามันมาถือเอาไว้เด้ <laughs> ปัญญาสมาธิ ศีลศีลสมาธิปัญญาเรียกว่ามัคคะสมังคีธรรมเหนือธรรมทั้งปวงแล้วคือ เห็นอารมณ์ เห็นอารมณ์ บ่มีอารมณ์ ถ้าคนเฮามันเบิดอารมณ์แล้วมันก็บ่หาทัน เพราะคน สัตว์ทั้งหลาย คือผู้ยึดติดถือมั่นก็เพราะว่าอารมณ์ตัวเดียวนั่นแหละ ความอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจ ตัวเดียว แต่บ่มีความพอใจแล้วก็เบิดอารมณ์แต่เบิดอารมณ์แล้วก็บ่หา เพราะว่าปัญญา หรือปุญญปัญญา อำนาจแห่งความสงบคือบุญบุญคือความสงบเย็น เออเหตุให้เฮาเห็น ลึกเข้าไปอีกใน คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเหตุให้เฮาเห็น หลายๆอย่างอยู่ในสิ่งแวดล้อมของชีวิตของเฮาเอง เหตุให้เฮาเห็น ความจริง รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงเข้าถึงความจริง ความจริงของร่างกายเจ้าของเองมันก็ยังบ่เป็นของเจ้าของเอง บ่อาจสามารถที่สิบังคับได้ ตามความพอใจเห็นบ่ล่ะ ตามความพอใจเด้ บ่มีผู้ใดพอใจอยากให้ปวดหัว ปวดแขวป่วยไข้หิวร้อนหนาวบ่มี เออ <coughs> แต่นี่ถ้าเฮาเห็นตามความเป็นจริงแล้วว่ามันบ่เป็นของเฮาบังคับบ่ได้บ่เป็นไปตามอำนาจแห่งความพอใจของเจ้าของเอง เฮาก็เข้าใจมันปรับมันใส่ก็ ร่างกายบ่ได้รู้เรื่องสุขทุกข์กับไผเด้ เออกินข้าวกินน้ำไปซ้ำตายนึงเด้ร่างกาย นั่นแหละ เป็นที่อยู่อาศัยของใจซื่อๆเด้ ใจจิตวิญญาณเดียวกันมโน จิตวิญญาณเดียวกัน แต่ว่าเฮาบ่ทันได้วางเป็นแต่วางเป็นแล้วบ่มี มื้อนี้ <coughs> นี่ล่ะให้เห็นความจริงในกายในใจของเจ้าของนี่เองเด้ปฏิบัติธรรมมาทั้งเบิด บ่ได้ไปให้เห็นความจริงของผู้อื่นดอก ความจริงปัญญาก็เลยเอิ้นว่าความรอบรู้ ในสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่ดับไปในสิ่งที่กำลังเกิดในสิ่งที่กำลังดับรอบรู้ในความบ่เที่ยงแท้แน่นอนรอบรู้ในคำว่าทุกข์รอบรู้ในคำว่าอนัตตา สุญญตาเสื่อมไปสิ้นไป จบไป รอบรู้อันนี้ล่ะคำว่าปัญญาก็ดี บ่ต้องมาแปลว่า บาลีแปลว่าความรอบรู้ในกองสังขารมันบ่เข้าใจคำว่าสังขาร อืมแปลละเอียดแล้ว หูในกายเจ้าของว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนี่อนิจจังบ่เที่ยงแท้แน่นอน เออผู้ใดเข้าไปยึดบ่รู้จักวิธีปรับ ยอมรับใส่กับมันก็เป็นทุกข์นั่นเอง รอบรู้ในว่ามันเป็นอนัตตา เออคือว่ามันต้องตายนั่นเองเนี่ยรอบรู้ในตัวนี้ เออถ้าเฮาหูท่านมันมันเป็นธรรมดาของมันจังสั่น ทุกข์มันสิมีมาจากไส เห็นบ่ล่ะที่เพิ่นว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังกับอนัตตาคู่กันเด้ความจริง เออเกิดกับดับที่นำกันปุ๊บปั๊บ คนที่บ่ยอมรับหรือว่าคนที่บ่เห็นคนที่บ่ทันได้รู้แจ้งบ่เข้าใจบ่ทันมันมันเลยเป็นทุกข์อนิจจังอยู่หน้า อนัตตาอยู่หลังทุกขังอยู่กลางตัวใจเฮานั่นแหละเป็นทุกข์ เออ พุทธเจ้าเพิ่นสิใช้ศัพท์คำว่า อดีตอนาคตปัจจุบัน เพิ่นคือว่าว่า อดีตปัจจุบันอนาคตเฮ้ พวกเฮาเข้าใจอยู่บ่ในความหมายอันนี้ เออ พวกท่านทั้งหลายแบบเพิ่นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอ เออ มีความเห็นเป็นเช่นใดหนอนี่นะ มันแยบคายไปได้เด้ อนิจจังทุกขังอนัตตา คือบ่เอาอนิจจังกับอนัตตาใส่กันโลดจังมาถูกที่หลังเนาะ อนิจจังอยู่หน้าอนัตตาอยู่หลังทุกขังคือใจเฮา ยึดติดไว้เอง อดีตอนาคต เราคือเอามาเอาปัจจุบันลงข้างหลัง แต่ว่าอดีตและอนาคตนั่นแหละ คนเฮาคิดถึงความอยากได้ดังใจความพอใจอันเกิดจากสัญญาอารมณ์ความรู้สึกทรงจำต่างๆเออในอดีตมาปรุงแต่งให้มันเปลี่ยนไปในอนาคตอยากให้เป็นจังสั้นอยากให้เป็นจังซี่อันนั้นแหละอดีตกับอนาคตคือสิ่งเดียวกัน เอออดีตอนาคตสิ่งเดียวกันเด้ เออหรืออนิจจังกับอนัตตาอดีตกับอนาคตอันเดียวกัน พวกเฮาบ่รู้เท่าทันมันซื่อๆอนิจจังทุกขังอนัตตาเจ้าของเองนี่แหละบ่ต้องไปว่าแนวอื่นแหละ <coughs> ของเจ้าของเองนี่เด้ เฮาบ่ได้มองออกนอกตัวดอกเฮามองความยึดติดของเฮา ปฏิบัติธรรมมาทั้งเบิดตอนนี้ปัญญาเมื่อรอบรู้แล้ว ในเรื่อง ทุกชีวิตสรรพสัตว์ก็บ่เที่ยงแท้แน่นอนเดินทางเข้าสู่ความเจ็บปวดป่วยและตาย เออ นั่นเห็นบ่ล่ะถ้าคนบ่ยึดสิเอาทุกข์มาจากไส อนิจจังกับอนัตตาเป็นของมันอยู่จังสั่นเนี่ย เอออดีตกับอนาคตก็เป็นของติดกัน เออถ้าเฮารู้เท่าทันในปัจจุบันขณะแล้วอดีตอนาคตแม้กระทั่งปัจจุบันมันยังบ่มีซะด้วยซ้ำไปเนี่ย คนเฮาคิดถึง อดีต เพื่อสิปรุงแต่งจากอดีตให้มันเป็นอนาคตนั่นเองคือว่าอดีต อนาคต ปัจจุบันคืออยู่ข้างหลัง เนาะ แล้วเพิ่นจึงให้เบิ่งเจ้าของในปัจจุบันขณะนั่นแหละ รู้ให้มันทันทั้งเบิดนี่แค่ว่าเบิดอารมณ์ ถ้าเบิดอารมณ์แล้วก็บ่หาดิ คำว่าอารมณ์มันก็อารมณ์จากความพอใจตัวเดียวนั่นแหละความบ่พอใจมันบ่อยากได้มันมามันก็ได้คือเก่าล่ะเพราะว่ามันมีความพอใจ เข้าใจว่าผู้มาแต่ทางไกล ให้มันว่างเด้ เออ ละ ทั้งเบิดหมายถึงการที่เคยมีความเชื่อ ความเคารพนับถือ ความกระทำตามผีสางนางไม้เทวดาผีฟ้าผีแถนผีแม่นผีเมืองหยังก็แล้วแต่เข้าใจบ่ล่ะ ว่างออก บ่ไปคิดถึงมันเลยว่ามันสิมีผลมีอานุภาพหยังสิมาดลบันดาลเฮาได้ นี่คือละอันอื่นๆออกบัดนี้จึงพึ่งความจริง ความจริงอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละความจริงความจริงความเกิดความดับความจริงความอัตหิอัตโนนาโถความจริงการพึ่ง ตัวเองนี่แหละ พึ่งตัวนี้ เดินตามตัวนี้ เออถ้าเฮาเดินตามตัวนี้ปฏิบัติตามนี้เฮ็ดตามนี้ มันสิไปไส มันก็ได้ในศาสตร์ปัจจุบันนี่แหละ เอออย่าไปคิดยากเลยผู้ใดฟังอยู่ก็เลยปฏิบัติธรรมมันแม่นของยากปานนั้นเด้ มันยากเพราะว่าเฮาไปฟังมา เออไปฟังมา แล้วก็มาคิดปรุงแต่งเอาเองว่าเป็นจังซั่นจังซี่เป็นตายากบ่ยากดอก เออ คำว่าปัญญานี่ รอบรู้ รอบรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เกิดมาแล้วก็ตายไปเท่านั้นเอง เออมันก็มาข่มเจ้าของเองไว้ เวลาเฮาหาสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดความบ่ได้ดังใจ ให้นึกถึงความตายนั่นเพิ่นให้นึกถึงความตาย เพิ่นนึกถึงความตายแล้วมันก็สงบลงในความคิดมันสงบลงในความคิดแล้ว มันก็เป็นจิตตั้งมั่นของมันเองนั่นแหละ สงบ ระงับเพื่อหวังเพื่อบ่ให้ บันดาลโทสะบ่เฮ็ดไปตามอารมณ์เวลามันบ่ได้ดังใจ เพิ่นจึงให้ระลึกนึกถึงความตาย ผู้ใดก็เกิดมาตายทั้งนั้นแหละ เออมันสิรวยปานใดก็สร้างมันเอาหยังไปบ่ได้ดอกนี่นะ เออมันทุกข์ก็คือกัน ก็ไปตายต่อกันอยู่กับคนรวยแหน่ เออคนรวยมันก็ทุกข์คือกันดีมันเหมือนธรรมดาเด้พวกเฮาบ่เข้าใจพวกเฮาไปเห็นของภายนอกว่าเขาสบายเด้ที่จริงบ่สบาย ป่วยไข้เป็นโรคคือกันนั่นแหละ พลัดพรากจากสิ่งที่รักอันเดียวกัน เออเวลาผู้นั้นผู้นี้คนหักตายก็คิดฮอดไห้ห้องหานำคือเก่าน่ะยึดติดคือเก่านั่นแหละ นั่นแหละปัญญา แต่เฮารอบรู้หลายอันหลายอย่างแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เดินทางเข้าสู่ความแตกดับความเสื่อมสลายความตายไปความดับไป แต่เฮารอบรู้ตัวนี้แล้ว เอิ้นว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง เออบัดนี้มันก็มีสมาธิ จิตมันก็ค่อยๆ มันมัน มันไปเห็นความจริงตัวนี้แล้วมันก็ค่อยหดสั่นออกมามันก็เริ่มมาตั้งมั่น เมื่อมันตั้งมั่นแล้วบัดนี้เฮาเห็นโทษ ของความเห็นโทษของอารมณ์คนเฮา ลักเอาขาเอาปนกี้ขาเอาเพราะว่าอารมณ์ตัวเดียวความอยาก เออถ้ามันเห็นแล้วมันก็ค่อยดับลงมาเองดอกแม้ชั่วขณะหนึ่งก็ยังดีสะสมกันไว้ สะสมไว้เอา ชั่วขณะหนึ่งเป็นคณิกะสมาธินั่นแหละเอิ้นว่าชั่วขณะ เออแม้ในชั่วขณะหนึ่งมันก็เห็นแล้วนี่ เออ จึงเห็นความสงบแล้วมันก็ค่อยๆฝึกหัดตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละ เออ ศีลสมาธิและปัญญาในช่วงที่เฮาสงบบัดนี้ศีลก็เกิดในหันเพราะว่าเฮา บ่มีความคิด จิตเจตนาความคิดนั่นแหละที่คิดไปอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยากรักอยากตีอยากฆ่าผู้นั้นผู้นี้ให้มันได้ดังใจกูนั่น ศีลก็เกิดสมาธิก็เกิดปัญญาก็เกิดความสงบเย็นนั่นแหละปัญญาก็เลย บุญก็คือกันนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ จังว่ามันบ่ได้ยากดอกเด้อผู้ใดอยากฮู้อยาก นั่นก็คือกลับเข้ามาสู่ลมหายใจ เออเฮาอยู่ในลมหายใจเด้เนียนเนียนแน่หนึ่งเป็นหนึ่งกับลมหายใจได้นั่นแหละศีลสมาธิปัญญาปัญญาสมาธิศีลมรรคสมังคีมันก็รวมอยู่ในอันเดียวเองในขณะนั้นอารมณ์เกิดบ่ได้ถ้าอารมณ์เกิดบ่ได้ในขณะนั้นมันบ่หา ยังหากิริยาของจิต เออความคิดทั้งบ่ปรุงแต่งแสวงหาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นแม้ชั่วขณะหนึ่ง เออ มันก็ค่อยๆซึมซาบสะสมไปเลยนั่นแหละ งั้นผู้สิมีอาชีพฆ่าสัตว์อยู่มันผู้สิเฮ็ดผิดมาแล้วมากมายเพียงใดก็ตาม เออให้กำลังใจตัวเองเด้อ แม้ว่ากับ เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งที่เพิ่นแนะ เอาเพิ่นบอกว่าแค่ว่ารู้ลมหายใจกลับเข้ามาเฮามานึกถึงลมหายใจเฮา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธอยู่แค่นี้แหละเฮ็ดไปเรื่อย เออถ้าเกิด บัดนี้เฮาหายใจพุท หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยอาการปิติมันเกิดที่ว่านิ่มนวลระหว่างกลางหน้าผากมันเกิดแล้ว เวลาเฮาเลิกเฮ็ดบัดนี้เอาไปเทียบกันเบิ่ง อันใดมันดีกว่ากัน ระหว่างนั่งคิดอยากได้นั่นอยากได้นี่อันใดมันดีกว่ากัน นะเอาไปเทียบเบิ่งอันใดมันเร่าร้อนอันใดมันกังวล ในระหว่างการการหาอยู่เนี่ย เอาไปเทียบเบิ่งตัวพิสูจน์ด้วยตัวเองตัวเออ ธรรมชาติอันนี้บ่เป็นของลึกลับธรรมชาติอันนี้ เออความจริงอันนี้ธรรมชาติอันนี้ สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเด้ ผู้ใดก็สั่งฟังอยู่เดี๋ยวนี้หรือเอามีเวลาเฮ็ดก็เฮ็ดจักหน่อยนะนาทีหนึ่งสองนาทีก็ยังดี ในขณะที่หายใจเข้าพุทออกโธพุทโธพุทโธพุทโธอยู่นี่กับช่วงนั่งคิดหาสั่งผู้นั้นฮักผู้นี้นี่นะเทียบกันเบิ่งดี เออนั่นแหละช่วงนั้นมันบ่หาเดี๋ยวได้นะ เพื่อนั้นมันบ่หามันบ่หิวมันหยุดมันเป็นสมาธิแม้ชั่วขณะหนึ่ง เอิ้นว่าจิตตั้งมั่นเมื่อมันตั้งมั่นศีลสมาธิและปัญญาก็รวมอยู่ในหูดังเฮานี่แหละแค่ในลมหายใจนั่นแหละ เออ นั่นแหละจังว่า กิริยาของความคิดของเฮาเนี่ยหาจังสั่นหาจังซี่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆพักผ่อนมันมั่ง นะ อาหาร เอ่อเป็นที่ต้องการของร่างกายร่างกายมันก็ยังกินอาหารร่างกายมันก็ยังต้องการพักผ่อนแต่ว่าใจนั่นน่ะความคิดนี่น่ะ เออให้มันพักผ่อนมั่งโดยอาศัยลมหายใจเฮานี่แหละเป็นเครื่องยึดไว้ซะก่อน ให้อาศัยลมหายใจเป็นดุจดังว่าอู่นอน ให้ใจมันพักผ่อนแน่ เออ ความคิดพักผ่อนแน่ เออเลิกคิดในความอยากได้ดีมีเป็น เออแล้วก็หันเข้ามาสู่ลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธอยู่พอสำนั้น เออพุทโธไปพุทโธมามันสงบแล้วนั่นแหละมันนอนมันหลับ มันลืมจักบ่ล่ะนอนหลับลืม มันสิลืมคิดหาอันนั้นคิดหาอันนี้ความทุกข์ก็เกิดบ่ได้ทั้งตัว นั่นแหละมันก็ค่อยสงบไปเรื่อยๆมันก็ค่อยตั้งมั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ ส่วนว่าการใส่ อำนาจของสมาธิการใส่น่ะแม้นเฮาสิกระทบกระทั่งอิหยังก็แล้วแต่บ่เด้มันบ่กระเทือนมันบ่คิดปรุงแต่งต่อ มันบ่ เฮ็ดให้มันได้ดังอารมณ์นะ มันระงับอารมณ์ได้นะมันละอารมณ์ได้นี่นะ นั่นแหละจังว่าการใช้ชีวิตสำหรับบุคคลผู้ผู้มีสมาธิจิตตั้งมั่นอยู่แล้ว เออ การใช้ชีวิตเป็นปกติมันก็ตั้งมั่นอยู่คือเก่ามันแหละแต่เฮาฝึกไปเรื่อยๆแล้ว เอออยู่ในโลกทั้งๆที่โลกวุ่นวายอยู่ในโลกทั้งๆที่เขาด่าเขาด่าก็มีเขาย่องก็มี เออหลายๆอย่าง ความได้ความเสีย แล้วแต่ไผสิว่าจังใด เนี่ยอำนาจแห่งสมาธิที่พวกเฮาฝึกให้มันตั้งมั่นแล้ว มันก็บ่ออกไปคิดอันนั้นนี่มันจะเอาทุกข์มาจากไสทุกข์ก็บ่มีหั่นตัว ล่ะค่อยๆเฮ็ดไป มื้อนึงมื้อนึงจักสามเทื่อแหน่ เอาแบบนี้ สำหรับคนที่ นั่นก็เวลานอนเด้อก่อนที่จะหลับดูลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหันหลับตามืนตาก็แล้วแต่คนสินอนก็ต้องหลับตาอยู่แล้วล่ะ เออ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเฮ็ดไปจนหลับนี่เวลาที่หนึ่ง เวลาที่สองฝึก เออตัวนี้สิเฮ็ดยากแน่เพราะว่าปกติของคนตื่นขึ้นคิด คิดอยากได้ดีไม่เป็นนั่นแหละ แต่ว่ามันบังคับได้เออ เริ่มตื่นภาพมาซ่ามันคิดไปปั๊บนึกถึงคำเว้าหลวงพ่อนี่โลดเอ้าเพิ่นว่าให้จับลมหายใจก่อนเว้ยนี่ ดึงขึ้นมาแม้มันสิคิดไปแล้วซะก่อนกะสร้าง เออ ในส่วนการฝึกไป ตื่นมาปั๊บนี่มันคิดไปแล้ว สองสาม เรื่องแล้วเอ้ามึงคิดไปหยังเนี่ยบอกมาเลยมึงคิดไปเกิดไปตายทั้งใดอีกแล้วนะกลับมารู้ลมหายใจหายใจเข้าพุทโธพุทโธมีอาการขนลุกขนหัวลุกหรือว่า พวกที่ฝึกอันอุณาโลมเป็นแล้ววูบวาบเดียวไปบัดลุกไปเลยเอาส่ำนั้น เออเวลาระหว่างกลางวันก็พักเที่ยงจังซี่คนเฮาทำงานก็ต้องพักเที่ยงบ่ว่างานส่วนตัวบ่ว่างานโดยโรงงานก็สร้างข้าราชการก็ตาม พักเที่ยงมากก็เฮ็ดแหน่จักหน่อยเลยเว้ย เอออันนี้บ่แม่นว่าไปนั่งท่าเด้ ก็บ่ได้เกี่ยวกับท่าเด้อเออฟังดีๆบ่แม่นสิไปโอ้กูอยากอายคนที่ไปนั่งสมาธิเขาสิว่ากูบ่แม่นแบบนั้นเด้ เออเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกหายใจเข้าหายใจออกพุทโธพุทโธพุทโธขนหัวลุกหรือว่า อาการปีติเกิดขึ้นกลางหน้าผากวาบเดียวพอส่ำนั้นแหละ เฮ็ดอยู่ส่ำนั้นมื้อนึงจักสามเทื่อเฮ็ดดูเข้าดูเข้าเดี๋ยวมันก็ค่อยเพิ่มไปเองดอกเออในเมื่อมันเทียบแล้ว เทียบเบิ่งในระหว่างกูอยู่กับลมหายใจกับคำพุทโธพุทโธอยู่นี่ เออ โอ้อันนี้สบายกว่าเนี่ยเทียบเอาตัว เออตัวเจ้าของเองก็ต้องรู้ตัวเจ้าของเองตัว ละได้มากละได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของเองเด้เบิ่งอารมณ์เจ้าของเองเนี่ยว่ารู้ทันมั่งรู้ตามมั่งที่เพิ่นว่า ท่านหยังก็ทันอารมณ์นั่นแหละตามหยังก็ตามอารมณ์นั่นแหละมันจะมีหยังพอใจกับบ่พอใจก็นั่นแหละคนที่มันเกิดอยู่นั่น ถ้าเบิดอารมณ์แล้วมันก็บ่เกิดตอนหลังมันจะไปมีหยัง เออจะไปคิดว่ายาก จะไปคิดว่ายากมันบ่ได้ยากหรอก เออนั่นแหละพอ
ยะถาวา